Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะทุกคนสำหรับคอนเทนต์ฮีโร่บุกโลกน้องๆดูครับผมวันนี้พี่เพิ่มแต่งตัวเป็นตัวอะไร ใช่ครับน้องพี่เพิ่มเป็นโกสไรเดอร์ มาเอาทุกคนวันนี้พี่เพิ่มจะทำการทำลายล้างโลกด้วยไฟเพลิงนรกครับผมเชโนน้องๆดูท่าเดินโกสไรเดอร์ครับโคตรเก๋าว่าบอกเลย เดินแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนกระทืบได้นะครับผมถ้าไปเดินข้างนอกบ้าน จังวันนี้พี่จะทำการทดลองพลังเฮ้ยเฮ้ยคน เฮ้ย พลังไฟเพลิงครับผม <laughs> พลังไฟเพลิงนะครับ โกสไรเดอร์สามารถพ่นไฟออกจากปากได้น้องๆ โอ้โหพลังนี้โคตรตึงนะครับ ไอ้พลังกินปลาเข้าไป โอ้ดูน้องโมโคครับผม ใครทำความชั่วจะโดนพี่ลงโทษนะครับน้องๆ ไอ้น้องห้องคนนี้ไม่แปรงฟันตอนเช้านะครับโดนพี่ทำโทษ อุ้ยพลังโกสไรเดอร์โคตรตึงบอกเลย ดูครับผมไฟเพลิงนรกนี่เวลาเผาไปแล้วเนี่ยมันดับยากเลยนะครับ พลังต่อไปเรามาดูว่าทุกคนเป็นพลังปาลูกไฟนะครับผมชื่อว่าพลังไฟบอลอุ้ย ทำไมปาคนแล้วมันไปโดนรถวะเฮ้ย เชโดน้องดู เหมือนจะเป็นการล็อกเป้าหมายนะผมพลังนี้ตึงจัดปาไปโดนรถจิ๊บอุ้ย โคตรตึง ไฟระเบิดเลยครับผม ปาหนึ่งได้สองไอ้น้องโกสไรเดอร์มาแล้ว อุ้ยบอลเจนเก๋ไอ้ไม่ใช่นะครับ ลูกไฟเพลิง ตึงจัดน้องๆศอกหน้าไปทีนึง ศอกหน้าแบบ ไอ้นี่ใส่บาตรตอนเช้าหรือเปล่าดวงเองดีไปหรือเปล่าน้องโอ้โหโกสไรเดอร์ต่อยไม่ตายครับผม เอา บุกบอลไฟไปกินนี่ เดี๋ยวเรามาดูพลังถัดไปเอาทุกคนนี่โอ้โหดูพี่ว่าได้ทำการหยิบโซ่ไฟออกมาครับผม เหมือนในหนังนะจังหวะนี้โอ้ยพลังโกสไรเดอร์โคตรตึงเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ เอ้ยเอาโซ่รัดคอได้หรือเปล่า เฮ้ย โซ่พี่เป็นอะไรวะทุกคนโซ่พี่เลิงระบำครับผมน้องๆดูแม่งเต้นเพลงไก่ย่างหรือเปล่าวะ พลังไฟเพลิงโลกเอาโซฟาครับผมนี่สายปลาฟาดสายโซฟาด ฟาดทีตายกแถบครับผมลองหน่อยดิน้อง เอาโซ่รัดคอได้ไหมปุ๊บอุ้ย หยิบโซ่ออกมาแล้วก็ปาไปเลย พลังโซ่ ฟาดครับผมฟาดรัวๆอย่างวันนี้ฟาดแล้วเป็นไฟ ไฟเพลิงนรกมาเลยน้อง ย่อยยับ ย่อยยับไหมล่ะ พี่มาแป๊บเดียวครับผมโอ้โห แล้วคือไฟมันไม่ดับเลยนะประเด็นน่ะ ไฟจากโกสไรเดอร์นี่เป็นไฟจากนรกนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นมันไม่ดับหรอกครับ มันไม่ดับง่ายๆหรอกน้อง มาเลยทุบ รถถังแล้วไงว่า ดอกเดียวครับผมระเบิดตุ้ม ระเบิดไปรถถังกองแข้ง ระเบิดครับผมใจโน่ จ้างวันนี้ขอลองพลังใหม่หน่อยทุกคน พ่นไฟ burn รถถังครับผมเผาเสร็จว่าจะลองชิมสักคำอ่ะ เหมือนแซลมอน burn อะไรประมาณนั้นอ่ะเฮ้อ เผาไปเลยน้อง คันนี้ว่าไงคันนี้ต้องโดนลูกไฟ คันนี้ต้องโดนลูกไฟ โอ้ทุกคน แต่พี่เพื่อนรู้สึกว่า Ghost Rider เนี่ยมันจะมีรถประจำตัวนะครับนั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง เดี๋ยวลำดับถัดไปพี่เพื่อนจะทำการเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาครับทุกคนเป็นมอเตอร์ไซค์คู่หูพี่เอนะครับจัดไปน้องเรียกมาเลยโอ้โหโผล่ขึ้นมาจากดินครับผมเชโด แล้วน้องสังเกตที่ล้อครับผมทุกคนมันจะมีแบบว่าเป็นไฟเพลิงนรกอยู่ด้วยนะจ้างวันนี้ก็ลองขี่หน่อยครับผม สตาร์ท เวลาขี่แล้วแบบว่านี่ ข้างหลังก็จะเป็นไฟนะครับผมเพราะว่าล้อพี่เป็นไฟ โอ้โหต้องบอกเลยว่าเท่จัดนะครับรถคันนี้ มาเลย ขี่ชนปุ๊บระเบิดโอ้โห อยู่บนมอไซค์ก็ใช้พลังได้โอ้ทุกคนนี่พี่ได้ทำการพ่นไฟออกจากปากนะครับ โอ้โหเครื่องบินนี่แบบว่าหลอมละลายนะน้องๆ โอ้โหเอาจัดมาเจ้านี้ทำการขี่ชน ขี่ชนไม่เป็นไรครับผมต้องใช้ไฟเผา ขี่ชนอีกสักรอบนึง โอ้โหมันน่าจะระเบิดนะทุกคน ไม่เป็นไร ขอลองพลังนี้นี่ปาลูกไฟบนรถครับผม นี่ไงระเบิดไป ระเบิดไป ยิงลูกไฟออกจากรถ ยิงรถถัง พลังนี่โคตรก๊อตอะพี่บอกเลย พี่เพิ่มอยากรู้ว่ามอไซค์โกสไรเดอร์เนี่ยมันขี่ในน้ำได้หรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวจ้างวันดิผมจะทำการทดลองนะผมขี่มอไซค์โกสไรเดอร์ลงน้ำนะครับเฮ้ยแต่ถ้ามันขี่ไม่ได้นี่จมเลยนะน้องๆ ไปกันเลยเฮ้ย น้องๆดู ขี่บนน้ำได้ครับผมโอ้โหเท่จัดนะครับ ให้ตายเถอะมอไซค์ขี่บนน้ำทุกคน สงสัยแบบว่าไฟเพลิงนรกมันร้อนเกินนะน้ำไม่กล้าทำอะไรอ่ะขี่บนน้ำได้เลยเฟี้ยวจ้าด เดี๋ยวเราทำการแวะดูที่หอนาฬิกาหน่อยครับผมทุกคนว่ามีใครหลงเหลืออยู่หรือเปล่าพี่เบิ้ลจะมาทำการล้างโลกฟรีไฟนะก็ต้องมาเช็คนะครับอุ้ยจังหวะนี้ขึ้นมาเลย เชโดโคตรตึงนะผม จังหวะนี้ก็เอ๊ะ ดิฟ แล้วก็มาตรงนี้ครับผมมา นี่ขี่ขึ้นไปเลยน้อง ยาอู มาเอาทุกคน ข้างบนนี้เอ้า เฮ้ยอุ้ยกองทัพไอ้ช้างครับผมเฮ้ย ให้ตายเถอะตรงนี้มีกองทัพไอ้ช้างครับรู้สึกว่าจะมีปืนยิงไปด้วยนะเมื่อกี้ขออนุญาตอ้อมดูอีกสักรอบนึง โอ้โหพระเจ้าไอ้ช้างจะทำการปกป้องโลกฟีฟายครับผมเฮ้ย ดิฟเลยดิฟเลยจังหวะนี้ เก็บไปทีละตัวนี่เก็บไปทีละตัวดูดวิญญาณดูดวิญญาณไอ้ช้างชักกระเดวกระเดวชนไปเลยครับผมนี่ มาเลยน้อง พลังไฟเพลิงพลังไฟเพลิง โอ้โหมันยิงพี่แบบว่าเจ้าพี่ให้ตายเลยน้องๆลุมยิงแบบ20ตัว แต่โทษทีพี่มีพลังก๊อตอะครับน้องๆโกสไรเดอร์ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้ว ไอ้ช้างเจ้าหรือยิงไป ลูกพลังลูกไฟ เจ้าเลย กล้าเลยกล้าเล่นกับโกสไรเดอร์เลยเฮ้ยไอ้ช้าง ตัวไกลๆก็โดนไป โอ้ทุกคน พลังไฟนี่แรงจัดนะครับแล้วคือมันไม่มีวันดับอะ เหลือ 2-3 ตัวเหลือ 2-3 ตัวก็โดนไปยิงไประยะเผาขนเลยน้อง จะไม่ต้องทำการลงไปปราบหน่อยทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์ปราบมันจะโกงเกินทุบครับผมนี่ โซ่ไฟ โซ่ไฟจากนรกน้องไอ้ช้างอย่าห้าวเข้าใจไหม อย่าห้าวถ้ามะพร้าวมันแพง โอ้โหอึดจัดครับผมเหลือตัวสุดท้าย ทุบไปเลยตัวสุดท้ายเป็นไง ไม่ตายหรือไม่ตายหรือ โอ้โหทุกคน พลังโกงจัดนะครับโกสไรเดอร์ อีกตัวหนึ่งล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ มีตัวหลบในบ้านหรือเปล่า มา โดนไฟไป พ่นไฟเลยตัวนี้ไอตัวนี้ต้องพ่นไฟใส่ครับ น้องช้างน้องช้างลมควันครับผมทุกคน โอ้โห ใครอยากกินน้องช้างเสียบไม้ไม้ละ10 บาทนะครับพี่ขายแค่นั้นแหละโอ้โหอันนี้ไม่ตายอีก ไม่ตายก็เผาไป พลังกินปากโกสไรเดอร์ทุบไปเลยตายไหมล่ะ เฮ้ยไอช้างโคตรอึดเลยทุกคน เรียบร้อยครับผมสีแง่แก่ยังไม่ตายอีกเลยน้อง ไอ้นี่อึดเกินไปละไอ้นี่อึดเกินไปละไอ้ช้างตัวจริงหรือเปล่าวะ สะกดจิตเลย ตายไหม ตายครับผม โดนพี่เพิ่มสะกดจิตนะครับ มาเอาทุกคนตอนนี้เพิ่มได้ทำการเข้ามาในเมืองนะครับผม เดี๋ยวเพิ่มจะโชว์พลังวิเศษของเจ้าโกสไรเดอร์นะครับในโด เอาไปเห็นป่ะเฮ้ย โคตรตึงอะดูดิ พลังนี้น่าจะเป็นพลังของมอเตอร์ไซค์นะครับผมในการแบบว่าขี่ผ่านอะไรก็ตามมันจะกระเด็นออกอะครับเอา แม่ง เพิ่งโม้ไว้เมื่อกี้ ออกไปลุง โอ้โหพลังหมดแล้วเมื่อกี้ ทำไม ออกไปรถจิ๋วเห็นไหม โอ้โหพลังนี่ก๊อตจัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เพิ่มสามารถขี่แบบว่าตรงๆได้เลยนะ พลังปิ้วเห็นนะอ๋อเขาตึงปิ้ว นี่ไงหลบไปอย่ามาขวาง โกสไรเดอร์โคตรตึง <laughs> โอ้โห ถ้ามีอย่างนี้ในชีวิตจริงนี่แบบว่าไม่ต้องหลบรถเลยนะ ปิ้ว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 ว้าวโคตรตึง ดิฟกระบม โอ้โหถ้าขี่ผ่านคนคนก็ตายทั้งนั้นอะ เอา ไม่ตายเฉย มาเลยรถตำรวจปิ้วโอ้โหหลีกไปเลยน้องอุ๊ยมีตำรวจดักครับผมดักแล้วไงมา ดักแล้วไงดักแล้วไง ไม่มีใครเข้าใกล้พี่ได้เลยนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวทำการขี่ชนโอ้โห ปิ้วปิ้ว ตำรวจแล้วไงอ่ะ6 ดาวแล้วไงอ่ะจับโกสไรเดอร์ได้ป่ะมาดิ อ๋อ วิ บางครั้งมันก็ไม่ติดนะครับผมไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะว่า mod นี้มันเก่าแล้ว ดูดพลังวิญญาณ พ่นไฟครับผมมาเดี๋ยวเราป่วนในเมืองเขาหน่อย ระเบิด มาดิ เดี๋ยวเพิ่มขออนุญาตป่วนในเมืองสักหน่อยนะผมไหนๆก็เข้ามาแล้ว ระเบิดไฟโยนไป รถตำรวจ โยนไปน้อง ข้างหลังว่ายังไงฮะมาดิ ต้องใช้พลังโซ่หน่อยละ ทุบ ทุบทีรถระเบิดเลย ไฟเพลิงนรก หนึ่งนัด หนึ่งนัดหนึ่งคิวหนึ่งนัดสองคิว มาเลยครับก็มาเลยครับ อยู่ไหนอยู่ไหนได้ยินเสียงฮอครับผมทุกคน ได้ยินเสียงฮอก็โดนไป แม่นยากระจับวางให้ตายเถอะ มาเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับ ขอพลังพ่นไฟหน่อย พลังพ่นไฟ นี่ครับผม ตาย แต่พี่เพิ่มคิดว่า mod Ghost Rider เนี่ยลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะน้อยนะทุกคนนะมีประมาณ 3-4 พลังเท่านั้นเอง มันเป็น mod หลายปีนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเล่น mod ใหม่ใน EP หน้านะผมถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไปรับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้จากเพจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ